สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ พามาชมแคมรี่นะครับ ปี 2001 นะครับ เครื่อง 2.2 คันนี้ติดแก๊สแล้วนะครับ มาดูโดยรอบนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีรุ่นนี้แหละครับ ออกมาสู่ตลาดมือสองเยอะหน่อยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถที่มันราคาประหยัดแต่มันคุ้มค่าเอาไว้ใช้งาน ก็คันนี้ก็ราคาไม่แพงครับ แล้วก็เป็นรถขนาดกลาง เป็นรถที่มีคลาส ถือว่าอยู่ในระดับที่หรูหรานะครับ เมื่อเทียบกับราคานี่ก็หรูหราเกินตัวเลยละครับ ครับรถ เครื่อง 2.2 คันนี้ติด LPG มาแล้วนะครับ ขอบอกว่าถ้าใครสนใจนี่ตัวนี้ต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆ สียังดีหมดทุกอย่างนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอน เปิดมาในราคา 79,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจนี่ต้องรีบเลยนะครับ ราคานี้คงอยู่ได้ไม่นานด้วยสภาพแบบนี้ใครที่มองหารถไปใช้งานนะครับ มันเหมาะมากๆแล้วก็มันสวยครับ สีอะไรล้อก็ยังเป็นแบบเดิมๆ สภาพ เดิมๆทั้งนอกและใน สวยนะครับรุ่นนี้ ช่วงล่างก็นิ่มๆ อะไหล่ก็ดูแลง่ายนะครับ เขามีขับของเขาเลยนะฮะ เป็นแคมรี่ขับนะครับ เขาจะมีแยกเป็นปีนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2001 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ รีบๆเลยนะครับ หายากนะครับ มันจอดไม่นานแน่ๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลย สวยครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานก็อีกครั้งยังขอบอกและก็ขอกล่าวไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็รบกวนช่วยกดติดตามช่องไว้นะครับ เมื่อเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมา หรือมีรถสวยๆมานำเสนอ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ จะได้ชมจะได้ส่อง เอารถที่ถูกใจไปใช้งานนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ สำหรับคนที่ยังงบไม่พอนะครับ ก็ให้เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บงบไว้รวบรวมไว้นะครับ คันนี้ก็อยู่ใน 79,000 นะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้แบบนี้ก็สะสมเงินไว้ครับ หาความรู้หาข้อมูล ไว้ก่อนเลยครับ เผื่อชอบก็ได้ไป หาซื้อหาเอามาใช้นะครับ เพราะว่ามันก็สวยนะครับ เทียบกับอีโคคาร์สมัยใหม่นี่ คนละเรื่องเลยครับ แข็งแรงกว่าเยอะรุ่นนี้ ต้องบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าต่อการใช้งานแหละครับ ข้างในก็กว้างขวางเหล็กก็แข็งแรงกว่า นี่ก็ติดแก๊สมาแล้วก็ประหยัดแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง ก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยัง ไม่ได้รถไปใช้งานนะครับ กดไลค์กดแชร์กันไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็วิ่งมา โอ้เมื่อเทียบกับอายุการใช้งานก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ สภาพภายในก็ยังสมบูรณ์สวยงามอยู่ทุกอย่างเลย ไม่ยับไม่เละนะครับ ข้างหลังก็กว้างนะครับ นี่ขนาดใส่แก๊สไปลูกนึงยังเข้าไปนอนได้อยู่เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็รีบเลยนะครับ รีบตัดสินใจ ผมว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานแล้วครับ ครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ถ้าชอบก็โทรเลยนะครับ LPG นะครับ ประหยัดอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ น้ำมัน สวัสดีครับ